ยายทำเมนูอะไรครับ
เมนูน้ำพริกปลาร้าค่ะ
ตอนนี้คุณยายกำลังทำอะไรครับ
คั่วพริกกับหอมค่ะพริกพริกสดนะคะ แดงเขียวรวมกันค่ะ คั่วพริกกับหอมก่อน ได้แล้วนะคะ พริกก็หอมพริกก็นุ่มหอมก็นุ่มนิดๆมี ยังไม่ต้องสุกถึง เละแล้วค่ะ พอมีกลิ่นหอมขึ้นมาก็เอาใช้ได้ โขลกเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาปลาใส่อีกนะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าที่ต้มไว้ กองกองน้ำปลาร้าเสร็จแล้วก็ตั้งแล้วก็ใส่ปลาดุกย่างค่ะ แล้วจะเป็นน้ำปลาร้าออกมาตอนนี้จะเอาปลาดุกเนี่ยที่เราต้มกับน้ำปลาร้าเนี่ยไปใส่ในน้ำพริกนะคะ เป็นปลาดุกย่างค่ะ ปลาดุกสดเขาไม่มีมีก็ใส่ได้ปลาอะไรก็ได้ค่ะ แต่อย่าให้มีก้าง แล้วก็โขลก กับพริกที่เราโขลกหยาบๆไว้เมื่อกี้นะคะ ได้แล้วนะคะเราไม่ได้ละเอียด ยิบค่ะเราเอาหยาบๆนะคะ เราจะตัก พริกออกแล้วนะคะ ตักน้ำปลาร้าที่ต้มกับปลา ที่ต้มกับปลาไว้นะคะไม่มีก้างแล้วก็กรองแล้ว อ๋อในในน้ำปลาร้านี่เราจะใส่สมุนไพรหน่อยนะคะคุณยายใส่กระชายกับ กับพริกแห้งค่ะ จะให้หอมถ้ามีข่าก็จะใส่ข่าได้ค่ะพอดีไม่มีก็เอาแค่นี้แหละ ตักน้ำปลาร้า เราชอบใสหรือข้นแต่ชอบข้นเราก็ใส่น้อยนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกปลาร้า โบราณคุณยายค่ะลองทำดูนะคะ